สวัสดีค่ะน้องๆ วันนี้ป้าจันมาสอนการทำแบนเนอร์โฆษณานะคะ โดยยกตัวอย่างของร้านขนมปังป้าจันนะคะ ชื่อจันตะวันนะคะ ทีนี้เราจะทำในรูปขนาดของตัว Facebook Post นะคะ เราก็เข้าไปที่ Template ค่ะ แล้วเราจะทำการเลือกนะคะในหมวดหมู่ของ Food หรืออาหารนั่นเองค่ะ สิ่งสำคัญที่สุดของการออกแบบโฆษณานะคะ ก็คือต้องทำให้ดูง่ายนะคะ ดูตัวอย่างของ Canva Template เป็นหลักค่ะ ทั้งข้อความและการดีไซน์นะคะ ต้องดูง่ายและแต่ว่าต้องสามารถจับใจผู้ฟังได้นะคะ ผู้ดูได้นะคะ ดึงดูดความสนใจให้เขาเข้าไปคลิกได้ค่ะป้าจันเลือกเป็นตัวแบนเนอร์ตัวนี้นะคะเมื่อเราได้แล้วนะคะ เราก็จะทำการ Copy มาเป็นอีกหน้าเพจหนึ่งนะคะ แล้วก็เอาส่วนที่ไม่เกี่ยวข้องออกไปนะคะป้าจันก็ลบรูปเบอร์เกอร์ออกไปนะคะ ลบข้อความออกไป ฟอนต์ที่เขาให้มามันใช้ไม่ได้กับภาษาไทยนะคะ เดี๋ยวเราค่อยหาใหม่นะคะ แล้วก็ทีนี้ป้าจันก็จะทำการไปที่อัปโหลดนะคะ เพื่อเอาภาพโชกุปังที่ทำเองนะคะ ขึ้นมานะคะ โดยทำการกด edit image นะคะ แล้วทำการ remove background ออกไปนะคะ ก็จะเหลือแต่ภาพของขนมปังค่ะ นี่ค่ะนะคะ Canva ทำได้ดีบ้างในจุดนี้นะคะ แล้วหลังจากนั้นนะคะ เราก็ต้องทำการจัดวางตำแหน่งของรูปขนมปังนะคะ ปรับขนาดแล้วก็การจัดเรียงของภาพนะคะ การโรเตทภาพนะคะ อย่าลืมนะคะ เข้ามาช่วยได้ค่ะเมื่อลงตัวแล้วนะคะป้าจันก็จะทำการใส่ข้อความนะคะ เข้าไปนะคะ โดยจะพิมพ์คำว่าโชกุปัง ซึ่งเป็นขนมปังญี่ปุ่นนะคะ เพราะฉะนั้นข้อความไม่ต้องสื่อสารสิ่งที่จะขายได้ป้าจันก็จะเลือกฟอนต์เป็นฟอนต์ภาษาไทยอันนึงนะคะ ที่มีรูปแบบนำเสนอถึงความเป็นญี่ปุ่นนะคะ แล้วที่สำคัญคือเราต้องเลือกให้เป็นตัวเข้มนะคะ เพื่อจะเน้นจุดขายที่ข้อความนี้นะคะ สีของฟอนต์จะต้อง High Contrast นะคะ Contrast สูงกับตัว Background นะคะ เพราะฉะนั้นป้าจันก็จะเลือกใช้ฟอนต์สีเหลืองบน Background สีดำ โดยโทนสีเหลืองนี้ก็เป็นองค์ประกอบในภาพแบนเนอร์นี้อยู่แล้วนะคะ ฟอนต์ที่เราเลือกมานี้อาจจะไม่ลงตัวมากนะคะ ถ้ามีเวลาก็จะเลือกฟอนต์ได้ดีกว่านี้นะคะ เราก็ทำการจัดวางนะคะ ทั้งตัวภาพแล้วก็ตัวข้อความ เนื่องจาก ตัวข้อความจะมีหางที่ยาวนิดนึงนะคะ ก็ให้ทำการ send to back ไปนะคะ จะได้ซ่อนไปอยู่ข้างหลังขนมปังนะคะ ต่อมาสิ่งที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งของแบนเนอร์โฆษณาก็คือข้อความกระตุ้นให้ซื้อ นะคะ เพราะฉะนั้นป้าจันจะใส่ข้อความกระตุ้นซื้อเข้าไปนะคะ ก็คือซื้อ 1 แถม 1 buy one get one นะคะ แล้วเราก็ทำการ ปรับขนาดของข้อความนี้ให้ลงพอเหมาะในวงกลมสีขาวนะคะ ปรับให้อยู่ตรงกลางนะคะ ดูเส้นกริดนะคะ ที่เขาตั้งเอาไว้นะคะ เส้นไกด์ที่เขาตั้งไว้เนี่ยนะคะ ก็ปรับให้อยู่ตรงกลางของวงกลมนะคะ ดูความเรียบร้อยส่วนไหนคิดว่าไม่ได้ใช้เอาออกไปนะคะ เราต้องการเน้นความ simple ต่อมานะคะป้าจันจะใส่ ลายเซ็นของเชฟซึ่งเป็นโลโก้ของร้านเข้าไปด้วยนะคะ โดยที่เราจะต้องเข้าไปเอางานชิ้นที่เราออกแบบโลโก้เนี่ยค่ะนะคะ เอามานะคะ การใช้โลโก้ก็พยายามใช้ให้เหมือนกันในทุก Product หรือของที่มันเกี่ยวข้องกับ ร้านเนี่ยนะคะ แต่ก็สามารถเปลี่ยนสีได้นะคะ แต่สิ่งที่ไม่ควรเปลี่ยนก็คือรูปแบบของฟอนต์ การจัดวางหรือว่าตัว Mascot Symbol ต่างๆ พวกนี้นะคะ ทีนี้ป้าจันก็เอาตัว ลายเซ็นมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เปลี่ยนสีให้เป็นสีขาว เพราะแต่เดิมมันเป็นสีดำนะคะ จะอยู่บน background สีดำไม่ได้นะคะ เมื่อได้มาแล้วก็จะนำไปวางในบริเวณที่เป็นช่องว่างนะคะ White space ที่เหลืออยู่นะคะ โดยจะวางที่มุมขวาล่างจากคำว่าโชกุปังลงมานะคะ จัดองค์ประกอบต่างๆให้เหมาะสมค่ะ เมื่อทำการจัดลงตัวแล้วนะคะ ส่วนใดที่ ลองเช็คดูอีกนิดนึงนะคะ ส่วนใดที่เป็นส่วนเดียวกันต้องการจะเน้นจุดใดก็สิ่งนั้นต้องอยู่ใกล้เคียงกันนะคะ ทีนี้เราต้องมีการใส่ ข้อมูลการติดต่อไว้ในโฆษณาให้พร้อมด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเบอร์โทรศัพท์นะคะ Line ID Facebook ต่างๆพวกนี้ควรจะมีนะคะ แต่ในกรณีนี้ป้าจันขอแค่ใส่แค่เบอร์โทรศัพท์ไปก่อนแล้วกันนะคะ เน้นให้ชัดนะคะว่าการ โทรมาสั่งซื้อนะคะ โทรได้ที่เบอร์ใดนะคะ ก็ปรับหาการลงตัวไปค่ะ พยายามใช้ตัวไกด์ที่เขามีมาให้นะคะ ไปที่เมนูไฟล์นะคะ แล้วก็โชว์ไกด์นะคะ ก็จะเห็นการจัดวางที่ balance มากขึ้นนะคะ ส่วนด้านบนที่เป็นเบอร์โทรศัพท์นะคะ ก็มาจัดกันอีกสักนิดหนึ่งนะคะ Grouping มันไว้นะคะ เพื่อที่จะไม่เสีย proportion เวลาเราทำการเลื่อนนะคะ เอาละค่ะ เมื่อเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะทำการกดดาวน์โหลดเป็น PNG ค่ะ เอาเฉพาะหน้าที่เราต้องการจะใช้นะคะ ค่ะ และนี่ก็เป็นผลงานของการออกแบบตัวแบนเนอร์โฆษณานะคะ